สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อนะครับแต่เราเชื่อนะครับว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับมาอย่างแน่นอนนะครับเร็วๆนี้กลับมาแน่นอนครับเพราะว่าดูจาก อย่างสมมุติผมไปฟังของคุณไพศาลนะครับ โอ้โห ท่านก็บอกว่าบิ๊กโจ๊กเมื่อตอนปีใหม่เข้ามาหาเข้ามากับภรรยาเข้ามาหา ก็ได้มีการพูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้คุยในถึงส่วนในของคดีบิ๊กโจ๊กหรอกอะไรเงี้ย แล้วก็รอบหลังก็ได้มีการได้เจอกันอีกว่าตั้งแต่มาหา คุณไพศาลเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับก็คุณไพศาลก็บอกว่าก็ได้ให้พระ ไปองค์นึงนะครับก็ บิ๊กโจ๊กก็สายมูสายอะไรอยู่แล้วเนี่ยก็คือหลังจากที่เข้ามาหาเนี่ยก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นอะไรขึ้นพวก คดีต่างๆเกี่ยวกับภรรยาเกี่ยวกับคดีตัวเองด้วยก็คลี่คลายลงอย่างที่ มีการไปพาดพิงถึง บิ๊กโจ๊กนะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยที่ว่าออกหมายจับคดีหมิ่นประมาทของ ตำรวจท่านหนึ่งเอาที่แล้วเรียกว่าเป็นตำรวจท่านหนึ่งแล้วกันที่ข่าวออกเมื่อล่าสุดเนี่ยทีเนี้ยก็เลยทุกอย่างมันก็เริ่มคลี่คลาย เริ่มออกมาในทางที่ดีนะครับแล้วก็ ทางคุณไพศาลยังบอกอีกนะว่าคือไม่ได้ ไปพูดชี้นำหรืออะไรแต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรไปเสาะหามาเป็นข้อมูลเป็น ที่แบบ ติดตามข่าวอะไรอย่างนี้ว่า ทางปปช.เนี่ย ก็น่าจะยกคำร้องเพราะว่า คนที่ผิดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กนะครับก็เป็นคริสนะครับก็ พันตำรวจโทคริสปริยเกตนะครับก็เป็นลูกน้องว่า ก็พูดง่ายๆว่าเป็น คือพูดง่ายๆว่าทำผิดคนเดียวนะครับแต่ส่วนลูกพี่เนี่ยก็คือน่าจะไม่รู้ก็เลยมันก็ไปไม่ถึงทางบิ๊กโจ๊กไงเพราะว่า ในส่วนตรงนี้คือบางทีมันต้องแยกกันไงลูกน้องทำผิดแต่ลูกพี่ไม่รู้แต่จะโยงไปลูกพี่ด้วยมันก็ไม่ใช่หรือว่า หลักคือเหมือนอย่างที่ทางคุณไพศาลบอกว่า เนี่ย คือสมมุติว่าเส้นเงินเนี่ยมันตรวจสอบได้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่ว่า พอตรวจเส้นเงินไปว่าไปถึงใครหรืออะไรยังไงเงินแค่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าตีเป็นฟอกเงินไปเลยอะไรไปเลยอย่างเงี้ยคือ เหมารวมเลยมันไม่ได้ครับก็คือต้องมีการแยกแยะต้องมีการ มองภาพให้ว่าเนี่ยเงินตรงนี้มันเป็นเงินอะไรมาจากไหนอะไรยังไง แล้วเงินส่วนตัวเขาล่ะเขาคือ คนเรามันจะไม่มีเงินส่วนตัวเลยเหรอเหมือนอย่างเราทุกวันเนี้ยถ้าทำงาน เราก็ต้องมีเก็บตังค์ใช่ไหมก็ต้องมีเงินส่วนตัวก็มีเงินใช้จ่ายใช่ไหม แต่ส่วน แต่ในส่วนที่ทางลูกน้องเนี่ยใช่ไหม เอาไปโอนเงินเอาไปอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นจำนวนที่เล็กน้อยไง แต่จะตีเป็นฟอกเงินไปเลยหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าใช่อันนี้คืออันนี้ผมสรุปให้ฟังนะเพราะว่าฟังจากทางคุณไพศาลมาอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า ในมุมมองอ่ะคือมันก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละทีนี้เนี่ย เราไม่ได้มองว่าตอนนี้คือตัดเรื่องที่ว่าใครที่เป็นคนทำหรืออะไรเงี้ยกลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊กหรืออะไรเงี้ยคือตัดตรงนั้นไปเลยก็คือพูดง่ายๆว่าแค่ว่าถ้าบิ๊กโจ๊กเนี่ยได้กลับไปเนี่ยปปช.ยกคำร้องนะแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ชี้ขาดมาว่าบิ๊กโจ๊กไม่ผิดอะไรเงี้ยถ้ากลับไปทำงานก็จบ แต่ทีเนี้ย การที่จะกลับไปเนี่ยมันก็ยังต้องรอตรงนี้อยู่ไงเพราะว่าเขาก็ อย่างคุณต่างก็บอกว่า อยากให้ทางปปช.ออกมาชี้แจง หรือว่าถ้ายังไม่ได้ตัดสินหรือยังไม่ได้ชี้ขาดเพราะอะไรถึงยังไม่ชี้อะไรเงี้ย หรือยังได้ข้อมูลไม่ครบหรือว่า ตัดสินมาแล้วว่าบิ๊กโจ๊กไม่ผิดโอเคก็ออกมาแถลงข่าวอะไรประมาณนี้ ก็เพิ่งได้เลือกตั้งนะครับก็มีทางปปช.เนี่ยเลือกตั้งนะครับก็ได้คุณสุชาตินะครับก็เป็นคณะกรรมการปปช.คนใหม่นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเนี่ย ผมมองว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยโอกาสที่จะได้กลับค่อนข้างที่จะสูงมาก อันนี้ก็ จากที่เรามุมมองนะคือแบบ วันนั้นนะผมเข้าไปดูที่เขาคุยเกี่ยวกับเรื่อง call center อ่ะคือการดับไฟ แล้วแต่ก็ ยังมี เขาเรียกว่ายังมีคนที่ช่วยเหลืออยู่เช่นเอาน้ำมันไปให้เอาอะไรไปให้อะไรอย่างเงี้ยน้ำมันอ่ะเอาน้ำมันไปให้ในการแบบว่าเครื่องปั่นไฟอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย ผมก็ได้ฟังทางบิ๊กโจ๊กพูดนะว่า คือตรงเนี้ยเขาเคยปราบมาแล้วมันหมด มันยุบลงไม่ได้หมดมันยุบลงแล้ว ก็มีการจัดทำโพลขึ้นมาก็ กราฟมันก็จะดิ่งลงก็ถือว่ายุบลง แต่ การค้ามนุษย์กับ call center เมื่อก่อนมันจะแยกกันใช่ไหมแต่บิ๊กโจ๊กบอกทุกวันนี้มันรวมไปด้วยกันแล้ว มัดรวมไปด้วยกันแล้วมันเลยการทำงานเกี่ยวกับพวกนี้มันก็เลยทำให้ยากขึ้นแล้วก็เวลาจับอ่ะ หรือว่าบัญชีม้าหรือบัญชีอะไรหรือว่าเป็นการจับเนี่ยคือจับแต่หัวหัวไงแต่ต้นตอลึกๆจริงๆอ่ะจับมันไม่ได้ไง มันก็เลย ยิ่งจับก็ยิ่งเกิดขึ้นมายิ่งจับก็ยิ่งโผล่ขึ้นมาเยอะมากขึ้นกว่าเดิม เนี่ยครับก็อย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาก็ เรียกว่าทำงานเร็วนะครับแล้วก็ได้ผลอย่างชัดเจน เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตำรวจที่มีคุณภาพแล้วก็เก่งมีความรู้ความสามารถเยอะจริงๆนะครับบิ๊กโจ๊ก อันนี้ก็คือถ้าเกิดมุมมองว่า วันหนึ่งได้กลับไป รับราชการอีกเหมือนเดิมเป็นรองผบ.ตร. ช่วยเหลือประชาชน ผมว่าในมุมมองผมว่าประชาชนก็น่าจะได้ประโยชน์จากบิ๊กโจ๊กไม่มากก็น้อยอ่ะเพราะว่าเป็นคนเข้าถึงง่ายนะครับโหลงพื้นที่เข้าถึงง่าย คือใครที่อยากจะร้องทุกข์หรือใครที่อยากจะ ให้บิ๊กโจ๊กช่วยเนี่ยก็คือสามารถ เข้าถึงง่ายนะแล้วก็ช่วยเหลือแบบจริงจัง ก็เลยเป็น ทำให้ประชาชนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยรักบิ๊กโจ๊กชอบบิ๊กโจ๊กอยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาทำงานอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ส่วนใคร ที่มองต่างกันไปเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีหรืออะไรไม่ดีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็มันแล้วแต่สิทธิแต่บุคคลใช่ไหมอย่างบางคนชอบเขาก็ชอบบางคนไม่ชอบก็ไม่ชอบใช่ไหม ก็แล้วแต่ความคิดของคนเราไม่สามารถห้ามกันได้แต่พูดง่ายๆว่าตั้งแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยโดนให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย แล้วก็ไปถึงจนให้ออกจากราชการนะ ตั้งแต่เขาออกจากราชการมาผมมองว่าเนี่ยมันก็ได้เป็นการเหมือนเป็นการพักผ่อนเขาด้วยอ่ะ เป็นการได้ พักผ่อน ไม่ต้องมีความคิดความเครียดอะไรเยอะแยะใช่ไหมเดี๋ยวถึงเวลามาเองก็คือก็ได้กลับไปทำงาน อย่างที่ ตัวเองเคยทำมาก่อนใช่ไหมก็คือการเป็นตำรวจอย่างล่าสุดเนี่ย คุณสนธิเนี่ย ที่ว่า เป็นคดีกับบิ๊กโจ๊กอ่ะใช่ไหมที่ว่าบิ๊กโจ๊กฟ้องคุณสนธิเนี่ยว่า พูดง่ายว่าหมิ่นประมาทใช่ไหม8 คดีหรือไงเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด คือตอนเนี้ย พอตั้งแต่บิ๊กโจ๊กเข้าไปหาคุณไพศาลเนี่ยคุณไพศาลบอกว่า อย่าไปฟ้องร้องอย่าไปอะไรกับใครอย่าไปเขาเรียกว่าสร้างศัตรูเลยอะไรเงี้ย ผลสุดท้ายแล้วบิ๊กโจ๊กก็ถอนฟ้องคุณสนธิหมดเลยที่เกี่ยวกับคดีหมิ่นประมาท ก็คุณสนธิก็ยังออกมาพูดเลยบอกว่า ตัวคุณสนธิเองเนี่ยเขามีจุดยืนนะครับก็ต่อให้ถอนฟ้องไปเนี่ย หรือว่าถ้าไม่ถอนเนี่ยเขาก็ต้องสู้อยู่แล้วใช่ไหมเขาไม่ได้กลัวแต่ถ้าในเมื่อถอนมาเนี่ย ตัวเขาเองก็มีจุดยืนเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่า ไม่ให้ ลงไม่ให้ทำข่าวเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือว่าไม่ให้พูดถึงเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้แต่ แค่ว่าจะไม่ขุดคุยลงไปลึกใช่ไหม ส่วนอะไรที่ มันผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรที่มันถูกก็คือก็จะพูดในเชิงที่มันถูก ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นการเหมือนปลดล็อกใช่ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะได้เห็นไหมเวลานั่นคุณสนธิจะพูดเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กอ่ะคือจะลงลึกมากเลยใช่ไหม เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ตอนนี้คุณสนธิบอกว่าโอเค ถ้าในเมื่อทางปปช.
ตรวจสอบแล้ว มองแล้วว่า เส้นทางการเงินมันไม่ได้ บิ๊กโจ๊กไม่ผิด ผิดที่ลูกน้องคนเดียว ถ้าปปช.เขาออกมาเขาเรียกว่าแบบพูดง่ายว่าออกมาชี้แจงออกมา คือตามกระบวนการเขาแล้วเนี่ย แล้วบิ๊กโจ๊กไม่ผิด คุณสนธิบอก ก็ไม่ผิดก็คือไม่ผิดใช่ไหม ก็ตามตรงนี้ว่าถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดผมก็จะพูดในตามความเป็นจริง อะไรประมาณนี้ ก็อาจจะไม่ได้มาเจาะลึกเหมือนอย่างเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็ผมก็นับใจนะ โห นับถือน้ำใจบิ๊กโจ๊กจริงนะบิ๊กโจ๊กก็แบบ พูดง่ายว่ายกฟ้องไปแบบ คือไม่ฟ้องหมิ่นประมาทยกไป สุดยอด ในความคิดผมมองนะว่าสุดยอดนี่แหละมันต้องอย่างนี้มันต้อง ผมว่านะอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ย ถ้าได้กลับไปยังไงก็ได้เป็นผบ.ตร.แน่อันนี้ในความคิดของชาวบ้านเราธรรมดานะ เขาอาจจะไม่ได้กลับไปก็ได้แต่เราคิดว่าถ้าได้กลับไปก็คงได้เป็นผบ.ตร.แน่หรือเขาอาจจะไม่ได้กลับก็ได้อันเนี้ย ใช่ไหมเราก็แค่วิเคราะห์กันไปแล้วก็มุมมองเฉยๆใช่ไหม ครับสำหรับใครที่เข้ามา ชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆเด็ดๆเอามาลงกันใหม่ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ